เฮ้ยโอ้ยถอนเท้าหลุดพน้องท่านไปโดนอะไรมาทำไมเป็นหมา
ขอเดชะ
ฮะ
เสด็จพี่กระหม่อมฉันถูกเมียสาบ
ก็เราตลอนไม่กลับบ้านกลับช่องก็โดนสาปด้วยสิ
ผมไม่ได้ตะลอนเลย แต่เสด็จพี่อะไปทำไมซอยหนึ่งพิษโลก
เอ้าต้องไปเจอกูได้ไงอ่ะ
เอ้า ไอติบอก
ไอ้ที่
พี่ติ
อ๋อพี่ติ๊ก
อยู่ไม่ได้แล้ว
ไปไหนเออเออ
เออมันเรียก มันเรียกก็ไป
ใครเรียก
ยังไม้
โอ้โหเลยโอ้โหไปไง
อย่ายิ้มด้วย
ยายยิ้มตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่ฉากแรกก็เห็นยายนั่งเนี้ย
เอายายเขาชอบ
ยายไม่ยิ้มเลย
ยายชอบ ยายชอบล้ำขวานให้ยายดูหน่อยดิเต้ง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 เอ้ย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 
สงสารสงสาร
ไอเบนเดี๋ยวยายขำค้าง
ยายยายลิเกสอนรามเล่นดีไหม
ดีดียายบอกดี
อาเกดีไหมยายดีไหมยายชอบใคร
เออเออชอบตัวนี้แหละ
ยาย ยายมีแฟนยัง
ยายเพราะอะไรนะ
ทำไมทำไมยายถึงชอบ
ทำไมถึงชอบอ่ะ
ทำไมยายถึงชอบอ่ะ
อ่า
ตลกดี
ยายเคยใส่กางเกงอย่างหนูไหม
ไอเบนนี่ยายถีบหน้าเรามึงขึ้นมานี่
อาจจะเคยก็ได้
สาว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 ๆ
ยายชอบล้างขวานให้ยายดูดัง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 
เฮ้ย
ไปเรียกยายขึ้นมาลำเลย